คุณตัดสินใจแล้วคุณได้ใหม่ทันที นี่คือความจริงของโลกนี้ คุณสามารถที่จะ rebrand ตัวเองได้ตลอดเวลา คนอย่าซีเรียสเรื่องที่ชื่อคุณชื่อไหนตอนเกิดมาเนี่ย มันเป็นการตีแบรนด์จากคนอื่น get ปะจะเล่าให้ฟัง จริง ๆ การ rebrand ตัวเอง เปลี่ยนแบรนด์ตัวเองมันเป็นการประกาศศักดาต่อโลกอะบอกว่าฉันเป็นคนใหม่แล้วนะเว้ย ทุกคนคิดอย่างนี้กับฉันมีคนมาถามผมเขาเป็นผู้หญิงนะแล้วเขาดูหมดพลังมากดูเศร้ามาก แล้วเขามาถามว่าอาจารย์หนูต้องเปลี่ยนชื่อไหมอะชื่ออะไรน้องชื่ออะไรตอนนี้เขาบอกชื่อบุญทิ้งพอตั้งให้ชื่อบุญทิ้ง มีผลต่อชีวิตแน่นอนคำว่าบุญทิ้งอะทุกชื่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่วนในหัวเราตลอดเวลา คุณจะทรงพลังอำนาจ เวลาคุณเอาชะตาชีวิตเข้ามาอยู่ในกำมือตัวเองแล้วบอกว่าต่อไปนี้โลกคิดแบบนี้กับฉันนะจ๊ะเวลาคุณตีแบรนด์ตัวเองนะถ้าคนอื่นทำอะไรกันเยอะแล้วอย่าทำถ้าคนอื่นสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดเยอะๆอย่าสอน เพราะว่าเห็นแล้วก็เบื่อแล้วไปตอนเนี้ยใช่ไหมแต่มันต้องมีมุกใหม่ มุมใหม่ทำให้คน fresh ตื่นเต้น แล้วเวลาถ้าคุณทำคอนเทนต์ซ้ำๆมันจะน่าเบื่อ เราไม่ฝึกตัวเองให้เป็นคนมีอะไรใหม่ๆมาเสมอ เราจะเป็นคนที่เอาเร็ว ยุคนี้มันเลียนแบบกันง่ายมากเลยในคอนเทนต์อ่ะนี่คือ key ของการสร้างแบรนด์คือเรากำหนดให้ตลาดคิดกับเราแบบไหน คือต้องสะกดจิตคนทั้งตลาด พูดง่ายๆอย่าไปรอให้คนอื่น คิดยังไงกับเขาก็ได้ ไม่ใช่นะครับ นิยามตัวเองก่อน เอาให้แน่ บัตรมีตั้งแต่ 5555 ไม่เคยมีราคานี้มาก่อนนะครับ ราคาต่ำสุดคือ 5555 จนไปถึงแสนนะครับ แล้วแต่ VIP หรือ General Seating นะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ ทุกคนเรียนออนไลน์ได้นะครับ Facebook หรือ Line แอดนะครับ Line แอด @บัณฑิต @bundit สร้างความรวยจากความสุขคุณมากครับทุกคนเราเจอกันนะครับ วันที่ 7 ธันวาคม ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ